สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นแมปลิฟต์บ้ากันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในลิฟต์นะครับ ต้องหนีนะครับ เราลงกันไปด้านล่างนะครับ ล่างมาแล้วครับเราต้องหนีครับ ต้องขึ้นบนนี้นะครับ หนีก่อนหนีก่อนนะครับ อันนี้เขาอยู่กันนะตอนนี้ ตัวนั้นอยู่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแล้วครับเราต้องหนีกันนะครับหนีครับ หนีครับ หนีครับหนีตอนนี้เลยครับ ยังไม่ตายครับเลือดผมเหลือครึ่งหนึ่งครับ เราชนะครับ คนชื่อว่ามีคนชื่อว่า เอ บี ซี ด้วยครับ มาครับออกกันไปครับ ออกจากลิฟต์กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในบ้านนะครับอยู่กันในบ้านนะครับ สับปะรดสับปะรดมาสับปะรดมา หนีก่อนต้องหนี เราอยู่ในลิฟต์ตอนนี้ เราจะเข้ามานี่ครับ แบบนี้กันนะครับ มาครับ มันมาแล้วครับมันมาครับเราต้องหนีครับ อย่าพึ่งครับ มันยังไม่มาครับ มันจะใกล้มาแล้วครับ มาแล้วครับมันมา เออเราตายครับ จะเข้ากันมาใหม่นะครับ มาครับ ออกจากลิฟต์ หนีกันนะครับ ด่านนี้คือด่านคูบอดี้ครับ เราขึ้นได้แล้ว ครูบอดี้มาแล้วครูบอดี้ออกมาแล้ว ครูบอดี้ตีเราไม่ได้ครับ ครูบอดี้ใกล้ออกมาแล้วต้องขึ้นมาบนนี้ ครูบอดี้อยู่ตรงนู้นครับ เราชนะครับ จบกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบายครับ ฝากช่องภูผาแฟซิ่งด้วยนะครับ